ดีค่ะ ลูกค้าร้านตะวันบ้านน็อกดาวน์นครสวรรค์นะคะ วันนี้ทีมงานของร้านตะวันบ้านน็อกดาวน์เรามาส่งที่นครสวรรค์แถวหนองกดบ้านเรานี่เองนะคะ เป็นบ้านหน้ากว้าง 11 เมตรนะคะ ลึกอยู่ที่ 10 เมตร 2 ห้องนอน 1 ห้องน้ำพร้อมระเบียงนั่งเล่นซุ้มนะคะ ค่ะ อันนี้เป็นบ้านที่ยกสูงอยู่ที่ 2 เมตร เป็นงานเสาไม้นะคะ ค่ะ อันนี้ลูกค้า อยากได้เสาสูงประมาณอยู่ 2 เมตรนะคะกำลังพอดีลอดลายเราก็จะวางถี่ให้นะคะ2x8เราก็เต็มเลยนะคะ ส่วนด้านล่างเราก็จะทาสีให้นะคะ อันนี้จะเป็นด้านล่างนะคะ2x8ยาวเต็มเลยค่ะ เราก็มีไฟกันความร้อนมีท่อกันปลวกให้นะคะสายไฟเราร้อยท่อให้ อันนี้ก็จะเป็นตัวด้านข้างของตัวบ้านนะคะ ด้านนี้ก็จะเป็นด้านหลังนะคะ เดี๋ยวลูกค้าจะมาต่อเติมเพิ่มนะคะ ค่ะเป็นงานฝาไม้เฟียบค่ะ ค่ะตอนนี้ก็ตรวจงานส่งงานให้นะคะ กับพี่น้ำเงินเจ้าของบ้านนะคะ เป็นไงคะพี่น้ำเงิน ถูกใจไหมคะ
สวยมากค่ะสวยมากถูกใจค่ะ
ค่ะขอบคุณค่ะ โอ้นี่ลงเสาเอกเสาโท อยู่แล้วเฮงๆรวยๆค่ะพี่ ค่ะอันนี้ก็จะเป็นตัวซุ้มนั่งเล่นนะคะ พี่เขาก็เทพื้นได้สูงหนาเลยนะคะบรรยากาศดีมากเลยนะคะ อยู่ในกลาง สวนนะคะเดี๋ยวเราไปดูด้านบนกันนะคะ ค่ะ ตอนไลน์เราก็วางถี่ให้นะคะ2x8เต็มนะคะ ทีนี้ก็จะเซตมันเป็นไม้มะค่าโมงทั้งหมดนะคะ ตอนนี้ทีมงานของร้านตะวันกำลังดำเนินเก็บรายละเอียดของสีกันอยู่นะคะ ค่ะ เราก็จะมีบางขั้นให้นะคะ ค่ะ ตีเรียบ ประตูหน้าต่างเราทำเองนะคะลูกค้าสามารถบอกได้นะคะชอบประตูหน้าต่างแบบไหนนะคะ ค่ะอันนี้ก็จะเป็นตัวที่นั่งเล่นนะคะ ค่ะ นี่เป็นซุ้มบันไดนะคะ ที่นั่งเล่นนะคะ บรรยากาศดีนะคะอยู่กลางทุ่งนาบ้านสวนนะคะเดี๋ยวเราไปดูข้างในกันนะคะ ประตูเป็นประตูเปิดออกนะคะ ค่ะพื้นของร้านตะวันบ้านน้องดาวเราจะพยายาม เน้นพื้นยาว หน้าใหญ่นะคะเดี๋ยวเราดูห้องนอนที่1นะคะ ห้องนอนที่หนึ่งก็ ทีมงานเราได้ทาสีเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ กว้างอยู่ที่3 คูณ 4นะคะ พร้อมห้องน้ำ สามารถคอนเน็กได้นะคะ เปิดได้ทั้งแขก ที่มา บ้านเราแล้วก็อยู่ในห้องนอนนะคะ อันนี้ก็จะเป็นตัวห้องน้ำ เราก็จะมีช่องสวิตช์ให้นะคะ สายไฟเราร้อยท่อให้เรียบร้อยแล้วนะคะ อันนี้ก็จะเป็นห้องนอนที่สองนะคะ กว้างอยู่ที่3 คูณ 3นะคะ มีงานฝาเฟียมไม้สวยไม้หนาเลยนะคะ พยายามเน้นคุณภาพงานให้นะคะ ฝาเฟียมเราก็เป็นฝาหนา ค่ะ ฝ้าก็ฝ้าสองชั้นยกสูงนะคะ เราพยายามเน้นให้ฝ้าสูงนะคะ ให้ดูบ้านเราโปร่งๆนะคะ ค่ะนี่ก็จะเป็นห้องอีกห้องหนึ่งกว้างอยู่ที่3 คูณ 6นะคะ ทีมงานกำลังเราดำเนินการทาสีกันอยู่นะคะ บรรยากาศดีเลยนะคะ เรามีไฟกันความร้อนสายไฟร้อยท่อให้นะคะมีท่อกันปลวกให้นะคะ เดี๋ยวทีมงานเราก็จะทาสีให้อีกหนึ่งรอบนะคะ ค่ะ ประตูหน้าต่างเราทำเองนะคะ ลูกค้าสามารถบอกได้ว่าชอบประตูหน้าต่างแบบไหนนะคะ ลูกค้าท่านใดสนใจผลงานร้านตะวันบ้านน็อกดาวน์สามารถติดต่อได้นะคะที่ 0822429263 หรือเข้าไปดูหน้าเพจได้นะคะร้านเราติดตั้งที่จังหวัดนครสวรรค์ค่ะ สวัสดีค่ะ